สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง TOPTIMEMIND นะครับวันนี้มาพบกับผม ในแปลงลำไยนะครับเป็นพืชรายปีของตั้งบ้านนะครับหรือว่าตั้งสวนของเรานะครับ เราปลูกไว้นะครับราคาตอนนี้บ่ค่อยดีเลยถ้าเป็นจะใดเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับลำไยของผม ไปดูกันเลย สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับท็อปนะครับในช่อง TOPTIMEMIND นะครับวันนี้ผมพามาดูแปลงลำไยนะครับเป็นลำไยที่ผมได้ปลูกไว้นะครับหรือว่าทางบ้านผมได้ปลูกไว้เนาะ ตั้งสวนผมเนี่ยจะปลูกเป็นลำไยต้นเตี้ยนะครับ มาค่อยสูงเท่าใดนะครับแต่ปลูกระยะที่มากว้างเท่าใดนะครับ มันมีข้อดีนะครับในการปลูกลำไยต้นเตี้ยนะครับ มีการเก็บเกี่ยวที่ง่ายนะครับ ง่ายต่อการจัดการนะครับถ้ามันสูงเกินไปเราอาจจะ ดูแลจัดการยากนะครับนี่ครับลำไยต้นเตี้ย ถึงดินเลยครับนี่ โอ้ ปีนี้นะครับราคาลำไยย่ำแย่มากครับ แต่เรา ทางบ้านของเขาได้ ทำต้นทุนที่ว่าไม่ค่อยสูงเท่าใดนะครับเรื่องการจัดการนะครับแทบจะไม่ได้ใจแรงงานนะครับใจแรงของตัวเองนะครับ จะทำให้ต้นทุนเราถูกลงนะครับในสวนของเรานะครับก็จะปลูกลำไยอยู่100 กว่าต้นนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่ได้เก็บเกี่ยวลำไยนะครับแต่ราคาบ่ค่อยดีเลย ราคาปีนี้ เบอร์ AA นะครับอยู่ที่10กลางๆถึง10ปลายๆนะครับ A เดียวมันต้องอู้ถึงเลยว่าราคาจะเท่าใดนะครับ ปีนี้ค่อนข้างจะราคาถูกนะครับ ท่านผู้ชมคนไหนนะครับมีสวนลำไยนะครับอาจจะคอมเมนต์ตั้งรูมได้นะครับว่าจังหวัดไหนราคาเท่าใดนะครับได้ขายช่วงราคาเท่าใดนะครับแต่บ้านผมตอนนี้ใกล้จะเก็บเกี่ยวละราคาอยู่ที่10กว่าบาทใน10กว่าบาทอาจจะค่อนไปตัง10ปลายๆนะครับหรือว่า10แก่ๆหน่อยนะครับแต่ราคาขึ้นลงแต่ละวันเลยครับ ลำไยออกมาชุดแรก ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ครับที่ผมเลือกลำไยมาปลูกในสวนนะครับเพราะว่าหนึ่งมันเป็นพืช ในท้องตลาดที่ค่อนข้างจะ หาที่ขายได้ง่ายหน่อยนะครับหรือว่า อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับหลายๆที่ก็ได้ปลูกเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตะวันออกนะ ทางเหนือนะครับ แต่ ราคาเราก็บ่รู้ครับเป็นปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ แต่มันปลูกแล้วมันหาที่ขายได้ง่ายนะครับ ข้อที่2ที่ผมเลือกปลูกลำไยนะครับการดูแลการจัดการบ่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นพืชรายปีนะครับปีหนึ่งเราก็ได้เก็บอยู่เทื่อหนึ่งแล้วมันมีข้อดีคือ มันสามารถบังคับออกได้นะครับบ่ว่าจะเป็นบังคับออกนอกฤดูก็ได้หรือว่าจะออกตามฤดูกาลนะครับเป็นพืชที่ค่อนข้างจะบังคับได้ตัวนะครับและการจัดการมันค่อนข้างง่ายที่เลือกมาปลูกนะครับเป็นพืชรายปีในสวนนะครับ ถ้า ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องลำไยนะครับเพราะว่าจะเป็นเรื่องอย่างนะครับ เป็นเทคนิคดีๆนะครับ แนะนำให้ผมได้นะครับ เพราะว่าผมค่อนข้างจะเป็นมือใหม่นะครับลำไยหลายๆต้นที่อยู่ข้างหลังผมนี่ ปีนี้เป็นปีแรกเนาะที่เราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตมันนะครับ แต่บางต้นก็ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว เพราะว่ามันมีการ เพื่อนเรียกว่า มันตายลงไปนะครับ แล้วเราได้ปลูกขึ้นมาใหม่ มันก็เลยใหญ่มาเท่าเทียมกันนะครับ มันก็จะมีบางต้นที่ ได้เก็บในปีนี้เป็นปีแรกนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วยังไม่มีผลผลิตนะครับ ปีนี้กำลังเป็นปีแรก โดนแจ็คพอตเลยครับ ลำไยราคาดี <laughs> ดีตรงไหน <laughs> เดี๋ยวเราไปดูแปลงลำไยได้นะครับ ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็มาในแปลงลำไยของผมนะครับ ก็มีบ้างนะครับ ปลาป่ายเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปีแรกนะครับ ผมก็มาได้ใช้สารนะครับ ในการบังคับให้มันออกดอกเนาะ มันออกตามธรรมชาติของมันนะครับ ค่อนข้างจะ มีบ้างไม่มีบ้างนะครับ เป็นแปลงๆไปนะครับ สังเกตได้นะครับ ต้นลำไยของผมนะครับ จะปลูกค่อนข้างระยะชิดอยู่นะครับ เพื่อ เน้นจำนวนต้นนะครับ ไม่ได้เน้นทรงพุ่มให้มันกว้างเท่าใดนะครับ อันนี้เป็นลำไยนะครับตามบ้านเนาะ ครับ หลักๆลูกก็น่าจะอยู่ประมาณเหรียญ5เหรียญ10นะครับ ลูกก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่ผมว่า จะไปตกที่เบอร์อย่างนักกว่ากันนะครับ ครับเป็นได้พวกครับปาไปดูแปลงลำไยแล้วครับ แปลงลำไยผมก็ค่อนข้างจะเป็นแปลงลำไยมือใหม่นะครับ จะมีใหญ่พ่องเล็กพ่องนะครับ เพราะว่าเราการปลูกที่มาพร้อมเพรียงกันนะครับ ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ ในการที่จะเก็บเกี่ยวลำไยนะครับ ท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องลำไยนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจะไปปฏิบัติว่าปรับปรุงในส่วนแปลงของผมนะครับ หรือท่านใดนะครับที่ปลูกลำไยแล้วราคาของผลผลิตของท่านขายได้ประมาณเท่าใด ลองคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามช่อง TOPTIMEMIND ด้วยนะครับ จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ที่ผมทำในแปลงหรือว่าเกี่ยวกับเกษตรรายวันรายเดือนรายปีอย่างหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะไปเก็บลำไยนะครับ ว่าลำไยทั้งสวนผมเนี่ย ปีแรก จะขายได้กี่บาทนะครับ <laughs> ได้กี่กิโลนะครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมช่อง TOPTIMEMIND ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับร่ำรวยร่ำรวยกับทุกคนนะครับ ขายลำไยได้ราคาดีๆกันนะครับ สวัสดีครับ